ทิศทาง ภาษาลิทัวเนีย
Kryptys. Lietuvių kalba.
ทิศเหนือ
Šiaurė.
ทิศใต้
Pietūs.
ทิศตะวันออก
Rytai.
ทิศตะวันตก
Vakarai.
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
Šiaurės rytai.
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
Šiaurės vakarai.
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
Pietryčių.
ทิศตะวันตกเฉียงใต้
Pietvakariai.
ซ้าย
Kairė.
ขวา
Dešinė.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo.